สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง JustU Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ช่อง JustU Channel จะมาสปอยมินิซีรีส์จีนเรื่อง เกมหมากรุกกุหลาบ แต่ก่อนจะไปรับชมแอดขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่อง JustU ด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกดให้แอดด้วยนะ ไปรับชมสปอยกันได้เลยค่ะ เริ่มเรื่องมาที่งานเลี้ยงงานหนึ่งพอหวังซินเหยียนนางเอกของเรื่องเปิดหน้ากาก เธอก็พบกับจินซีเหวียนพระเอกของเรื่อง แถมเธอยังแกล้งไปสะดุดขาเขา จนเกือบจะจูบเขาแล้วด้วย แต่ดีนะที่พระเอกเอามือมาบังไว้ นางเอกก็ใช้จังหวะนั้นขโมยบัตรเชิญเข้างานมาเลย กว่าพระเอกจะรู้ตัวก็สายไปซะแล้ว ต่อมาระหว่างที่นางเอกมาหยิบเครื่องดื่ม จินเย่เลยที่คิดว่าเธอเป็นเซี่ยซินนีคู่หมั้นของเขา เขาก็โอบเอวเธอเพื่อแนะนำให้เพื่อนรู้จัก เพราะนางเอกใส่ชุดเหมือนเซี่ยซินนีมาก แต่พอเขาเห็นว่าเธอไม่ใช่ซินนี เขาก็รีบขอโทษเธอเลย ระหว่างนั้นซินนีที่เห็นก็โมโหมาก เธอเลยเดินเข้ามาตบนางเอก นางเอกก็บอกว่าขอโทษด้วยนะ แล้วเธอก็เดินหน้าเศร้าออกมาเลย จากนั้นนางเอกก็ถือดอกไม้ไปที่ริมทะเล เพราะวันนี้เป็นวันครบรอบวันตายของเสี่ยวเสวียนน้องชายของเธอ แล้วภาพก็ย้อนไปเมื่อ 8 ปีที่แล้ว ในวันที่น้องชายนางเอกจมน้ำเสียชีวิต นางเอกเธอก็ติดใจมากว่าน้องเธอเสียได้ยังไง แต่แม่ก็ไม่สน ขอแค่ได้เงินแม่ก็ไม่เอาเรื่องคนตระกูลเซี่ยแล้ว ระหว่างนั้นซินนีก็พาลูกน้องมาทำลายข้าวของในงานไว้อาลัยน้องนางเอก แถมยังลงไม้ลงมือกับนางเอกแบบเกินไป เหมือนนางเอกไม่ใช่คนน่ะ ฉากนี้น่าสงสารนางเอกมาก แอดไม่สงสัยเลยว่าทำไมนางเอกถึงได้แค้นซินนีขนาดนี้ ทางด้านซินนี เธอที่โมโหก็ตัดชุดสีแดงซะรุ่งริ่งเลย และเธอก็สั่งให้ผู้ช่วยไปหาตัวนางเอกมาให้เจอ ทางด้านนางเอกคุณอาที่ให้ทุนเธอเรียน เขาก็ถามเธอว่ากลับมายัง ทำไมไม่มารายงานตัวเลยล่ะ นางเอกก็พิมพ์ตอบไปว่า ฉันยังมีเรื่องส่วนตัวต้องจัดการ ถ้าเสร็จธุระแล้วจะไปหานะ วันต่อมาพระเอกที่เห็นนางเอกเดินถือขวดไวน์ไปหาจินเย่เลย เขาก็แอบตามไปดูว่านางเอกมาทำไม ทางด้านนางเอกเธอก็แนะนำตัวกับจินเย่เลยว่า เธอเป็นผอ.การลงทุนเจ้าซึ่งกรุ๊ปนะ รอให้อนาคตเราเป็น partner กัน พวกเราจะได้คุยเกี่ยวกับโปรเจกต์ไวน์แดง จินเย่เลยถามคุณสนใจโปรเจกต์ไหน นอกจากโปรเจกต์ไซเบอร์เลือกได้ตามสบายเลยนะ นางเอกก็ยิ้มยิ้ม จังหวะที่จินเย่เลยหาของ นางเอกก็แอบทิ้งต่างหูไว้ในห้องทำงานเขาด้วย เพื่อที่เขาจะได้นัดเจอเธออีกรอบ แต่พระเอกก็ดันเห็นซะก่อน เขาเลยเข้ามาหยิบต่างหู แล้วถือโอกาสเตือนหลานสักหน่อย ในคืนนั้นเย่เลยก็แชทมาบอกนางเอกว่าให้ไปเอาต่างหูด้วย นางเอกที่เห็นข้อความก็ดีใจแหละ แต่พอเธอมาถึง คนที่มากลับเป็นพระเอกจ้า นางเอกถามทำไมถึงเป็นคุณล่ะ พระเอกบอกฉันมาเพื่อเตือนเธอ ฉันไม่รู้ว่าเธอมีจุดประสงค์อะไร แต่ฉันขอเตือนเธอให้อยู่ห่างจากคนตระกูลจิ้นซะ ต่อมาเมื่อพระเอกกลับมาบนเรือ ลูกน้องก็ส่งข้อความมาบอกเขาว่า เขาสืบประวัตินางเอกได้แล้วนะ พอพระเอกเปิดดูเขาก็พบว่านางเอกเป็นเด็กที่เขาส่งทุนให้เรียนนี่นา แล้วที่เธอต้องการเข้าใกล้คนตระกูลจิ้นเพื่ออะไรนะ วันต่อมาซินนีที่เห็นนางเอกออกมาจากร้านซ่อมเสื้อผ้า เธอจึงเข้าไปถามเจ้าของร้านว่านางเอกจะมาเอาชุดวันไหน เจ้าของร้านบอกอีก3วัน วันต่อมานางเอกก็มาดื่มไวน์กับจิ้นเยี่ยเลย ระหว่างนั้นพระเอกก็มาขัดจังหวะพอดี นางเอกเลยให้การ์ดเชิญ เพราะเธออยากชวนจิ้นเยี่ยเลยไปชิมไวน์ด้วยกันคืนนี้ แล้วเธอก็จะกลับ แต่พระเอกบอกเธอดื่มไปเยอะ เขาไปส่งเธอที่บ้านดีกว่า หลังส่งนางเอกเสร็จ จู่ๆพระเอกก็เห็นพวกของมันถูกโยนลงมาจากตึก เขาเลยรีบขึ้นไปดูนางเอก แล้วเห็นว่าแม่กำลังทำร้ายเธอเลย พระเอกเลยช่วยเธอออกมาจากตรงนั้น นางเอกก็ขอบคุณเขามากที่ช่วย และเธอก็ขอให้เขาจอดรถส่งเธอตรงร้านซ่อมเสื้อผ้าเนี่ยแหละ เธอจะเข้าไปเอาเสื้อผ้าพอดี พอนางเอกเข้ามาในร้าน ร้านมันก็มืดมาก แถมพวกซินนีกับลูกน้องก็มารอเธออยู่แล้วด้วย จากนั้นซินนีก็ให้นางเอกสวมชุดสีแดง แล้วเธอก็พูดว่าชอบชุดนี้มากใช่ไหม งั้นฉันจะให้เธอใส่ให้หนำใจเลย แล้วซินนีก็ค่อยๆตัดชุดนางเอก นางเอกก็ยิ้มแล้วถามว่าคุณเสี่ยกล้าทำแค่นี้หรอคะ ซินนีบอกอย่าคิดว่าฉันไม่กล้านะ จากนั้นซินนีก็ไปหยิบขวดไวน์มาเทใส่หัวนางเอก นางเอกก็ยิ้มแล้วบอกว่าเหล้าดีขนาดนี้ขอบคุณที่ต้อนรับนะ ซินนีที่ไม่พอใจก็ทำร้ายร่างกายนางเอกเลย ทั้งตบทั้งตี แต่นางเอกก็ยังขำอยู่ ทางด้านจินเยี่ยนเลย เขาก็มางานชิมไวน์ที่นางเอกชวนเขา ซึ่งมันอยู่ข้างร้านซ่อมเสื้อผ้ามาก โดยนี่เป็นแผนที่นางเอกคิดไว้แล้วนะคะ ระหว่างนั้นคนที่มาในงานก็ลือกันว่ามีผู้หญิงตีกัน เยี่ยเลยจึงรีบวิ่งไปดู ทางด้านพระเอกเขาที่เอะใจอะไรบางอย่าง เขาจึงวนรถกลับมาดูนางเอก และเขาก็มาช่วยนางเอกไว้ได้ทัน ซินซีก็พยายามแก้ตัวว่านางเอกมาหาเรื่องเธอก่อน แต่พระเอกไม่สนใจ เขาบอกซินซีไปว่าเก็บคำพูดเหล่านี้ไปอธิบายกับเย่เลยเถอะ ซินซีที่ได้ยินแบบนั้นก็อึ้งมาก เย่เลยมาด้วยหรอ เธอจึงให้ผู้ช่วยเอากรรไกรมาให้เธอ แล้วเธอก็เอากรรไกรแทงแขนตัวเอง พอเย่เลยมาถึง ซินซีก็ร้องไห้ออกมาเลย แล้วบอกว่าเธอถูกนางเอกทำร้าย โอ้ยยายนี่มันสตอ ต่อมาพระเอกเขาถามนางเอกว่า เป้าหมายของคุณคือซินนีหรอ นางเอกถามรู้ได้ไงย่ะ พระเอกก็ยื่นสมุดบันทึกของเธอสีน้ำตาลให้เธอดู แต่ความจริงถึงเขาไม่ดูเขาก็พออ่านแผนการของนางเอกออกนะ นางเอกบอกคุณนี่ฉลาดจริงๆ ในเมื่อคุณรู้ทุกอย่างหมดแล้ว งั้นครั้งต่อไปคุณปล่อยฉันไปได้ไหม พระเอกบอกถ้าคุณอยากใช้ประโยชน์จากตระกูลจิ้นจัดการตระกูลเซี่ย ทำไมถึงไม่เลือกผมล่ะ นางเอกก็ไม่ตอบ จากนั้นเธอก็เดินตากฝนกลับบ้านไป จู่ๆพระเอกก็วิ่งเอาร่มมากางให้เธอ พร้อมก็บอกว่าเลือกฉันเป็นเพื่อนร่วมทีม ไม่ดีกว่าเป็นศัตรูหรอ นางเอกบอกได้ แต่ถ้าคุณเป็นตัวถ่วงของฉัน ฉันขอย้ายคุณออกจากทีมนะ แล้วเธอก็เดินกลับไปเลย วันต่อมาผู้ช่วยที่โดนซินซีชอบกดขี่ข่มเหง เธอก็ไม่พอใจซินซีมาก เธอเลยไประบายที่ยิมมวย ระหว่างนั้นนางเอกก็มาพอดี พอเธอเห็นผู้ช่วย เธอก็รีบตามไปที่ห้องน้ำ แล้วทำเป็นแกล้งคุยโทรศัพท์กับประธานหลินว่า พรุ่งนี้บ่าย 2ฉันนัดเย่เลยไปที่แกลเลอรี่นะคะ ทำให้ผู้ช่วยที่ได้ยินแบบนั้นรีบคาบข่าวมาบอกซินซีเลย วันต่อมานางเอกก็พาเย่เลยมาดูรูปภาพที่แกลเลอรี่จริงๆนะคะ แถมทั้งสองยังดูสนิทสนมกันด้วย จังหวะนั้นซินซีก็มาเห็นพอดี เธอจึงพูดแซะนางเอกว่ามาดูภาพอะไรเนี่ย มันก็แค่ภาพสาดสี ขยะที่เด็กประถมยังทำขึ้นมาได้ จังหวะนั้นประธานหลินเจ้าของแกลเลอรี่ที่ได้ยินก็ไม่พอใจมาก เขาจึงให้รปภ.กันตัวไม่ให้ซินซีเข้ามาในแกลเลอรี่อีก จากนั้นนางเอกเย่เลยและประธานหลินก็เข้าไปคุยงานกัน ทำให้ซินซีที่เห็นแบบนั้นไม่พอใจมาก ต่อมาประธานหลินเขาบอกนางเอกว่า ตามแผนเขายกแกลเลอรี่ให้เธอแล้วนะ หวังว่าเธอจะสามารถรักษาสัญญาระหว่างเรา โรงงานไวน์แดงรอขอความช่วยเหลือจริงๆ นางเอกก็รับปาก ในคืนนั้นซินซีก็ได้ส่งลูกน้องมาทำลายแกลเลอรี่ซะพังเละเลย ต่อมานางเอกที่มาเห็นแกลเลอรี่พัง เธอก็ถึงกลับยิ้ม เพราะเธอซ่อนกล้องไว้จ้า พอนางเอกออกมาจากแกลเลอรี่ พระเอกก็มาดักรอเธอแล้ว เขาบอกเธอว่าร่วมมือกันเถอะ คืนนี้ซินนีไม่อยู่ ต่อให้เอาคลิปไปแจ้งก็ไม่มีประโยชน์ เอาคลิปสำรองมาให้ฉัน เดี๋ยวฉันจะให้ใบลงชื่อเธอโครงการไซเบอร์ วันต่อมานางเอกได้โทรบอกเย่เลยว่าแกลเลอรี่ถูกพังเละเทะไปหมด เย่เลยเลยขอร้องพระเอกให้ช่วยตรวจสอบกล้องที่แกลเลอรี่ให้หน่อย ต่อมาพระเอกก็มาตีกอล์ฟกับเย่เลย ในช่วงพักพระเอกก็ให้เย่เลยดูภาพจากกล้องในวันที่เกิดเหตุ แล้วให้เย่เลยสังเกตไม้กอล์ฟสิ พอเย่เลยดูแล้วเห็นว่าไม้กอล์ฟมันเหมือนในคลิป เขาก็กลับมาถามซินซีเลย ว่าเธอให้เพื่อนบุกไปทำลายแกลเลอรี่ใช่ไหม เพราะไม้กอล์ฟแบบนี้เธอสั่งทำให้เพื่อน ซินนีบอกฉันไม่รู้ เย่เลยบอกผมหวังว่าภรรยาในอนาคตจะจริงใจกับผม ซินนีที่ได้ยินแบบนั้นก็ยอมรับว่าเป็นเพื่อนของเธอจริง แต่วันนั้นเธอและเพื่อนเมามาก สงสัยเพื่อนคงไปแก้แค้นแทนเธออะ เย่เลยที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบมาบอกพ่อเลย ว่าให้ทำโครงการไซเบอร์ได้ทันที เขาไม่รอซินนีแล้ว จากนั้นเย่เลยก็เอาโครงการไซเบอร์มาให้นางเอกเซ็นร่วมงาน นางเอกบอกขอบคุณมากนะ แต่ว่าความร่วมมือครั้งนี้มันใหญ่ไปไหม คนในหมิงหลันจะคอมเมนต์ฉันเปล่าๆ เย่เลยบอกวางใจเถอะ ฉันจะไม่ทำให้คนอื่นทำให้เธอลำบากใจ นางเอกบอกงั้นยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะ จากนั้นเธอก็เอาการ์ดเชิญของประธานหลินให้เย่เลย เย่เลยที่เห็นก็ดีใจมาก ในที่สุดประธานหลินก็เชิญเราไปโรงผลิตไวน์ของเขาแล้ว ในตอนกลางคืนนางเอกก็ไปหาพระเอกบนเรือ เพื่อเอาสัญญาที่เธอเซ็นวันนี้ไปให้เขาดู พระเอกถามงั้นแสดงว่า ผมผ่านการทดสอบในการเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณแล้วใช่ไหม นางเอกถามทำไมนายต้องช่วยฉันกันแน่ แล้วภาพก็ย้อนไป8 ปีก่อน ในวันที่นางเอกสูญเสียน้องชาย เธอก็แทบอยู่ไม่ไหว เธอเลยทักมาปรึกษาคุณอาที่ส่งเธอเรียน พระเอกก็คอยให้คำปรึกษาเธอตลอดนะคะ แถมยังคอยคุยเป็นเพื่อนเธอในวันที่เธอเศร้าอีกด้วย ภาพตัดมาที่ปัจจุบัน พระเอกบอกฉันแค่อยากเห็นว่า การตัดสินใจที่ฉันทำเมื่อหลายปีก่อนถูกต้องหรือเปล่า นางเอกบอกโอเค ฉันมาขอบคุณคุณนะไว้วันหลังฉันเลี้ยงข้าวนะ วันต่อมาประธานเซี่ยได้มาถามประธานจางว่า ผมได้ข่าวมาว่าเซ็นสัญญาแล้วทางคุณไม่ได้โอนเงินมาหรอ ประธานจางบอก ผมได้ยินผู้จัดการใหญ่บอกว่า ยังไม่ได้เซ็นแผนการของไซเบอร์เลย คงไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกนะ ประธานเซี่ยบอกเป็นไปไม่ได้ โครงการไซเบอร์เป็นสินสอดที่เย่เลยมอบให้ซินนี เรื่องนี้คุณไม่ต้องกังวลไป วันต่อมานางเอกได้มาหาพ่อที่บ้าน เธอเอาสัญญาการร่วมงานโครงการไซเบอร์มาให้พ่อดู พ่อที่เห็นก็ไม่พอใจแหละที่นางเอกร่วมงานกับเย่เลย นางเอกบอกหนูรู้ว่าโครงการนี้พ่อเก็บไว้ให้น้องซินนี แต่หนูคิดว่าพ่อพิจารณาหนูได้นะ ยังไงหนูก็เป็นลูกสาวแท้ๆของพ่อ พ่อบอกแกอย่าทำตัวโลภไม่รู้จักพอเหมือนแม่แกได้ไหม นางเอกบอกหนูไม่ได้เหมือนแม่ พ่อบอกแกไปสไป และทำเหมือนว่าวันนี้เราไม่ได้เจอกัน พอนางเอกออกไปปุ๊บก็มีแม่บ้านคนหนึ่งเดินสวนเธอมา แถมเขายังใส่ต่างหูเหมือนเมียหลวงของพ่อด้วย นางเอกก็รอดูอยู่หน้าห้องนะคะ ซึ่งแม่บ้านคนนี้มีความผิดปกติมาก เพราะเขาดูแลเอาอกเอาใจพ่อเธอเป็นอย่างดี แสดงว่าสองคนนี้กิ๊กกักกันชัวร์ จากนั้นวันต่อมานางเอกก็ตามแม่บ้านคนนั้นไปเลยจ้า แถมยังถ่ายรูปตอนที่แม่บ้านไปเที่ยวกับแฟนด้วยนะ จากนั้นนางเอกเอารูปนั้นมาขู่แม่บ้าน ถ้าแม่บ้านไม่อยากให้พ่อเธอรู้เรื่องนี้ ก็ขอให้มาร่วมมือกับเธอซะวันต่อมานางเอกเอาคลิปที่พ่อไปมีอะไรกันกับผู้หญิงอื่นมาขู่เพื่อแลกกับแผนงานไซเบอร์ และเธอให้เวลาพ่อตัดสินใจถึงวันพรุ่งนี้ แต่วันต่อมาพ่อเขาเล่นตุกติกจ้า เขาเปลี่ยนคลิปจากระยะไกล นางเอกเลยทำอะไรเขาไม่ได้ จากนั้นเธอก็มาขอให้พระเอกช่วยต่อ แต่พระเอกบอกว่าไม่ช่วย นางเอกเลยเอาชีวิตของตัวเองแลกเลย ถ้าพระเอกช่วยชีวิตเธอ แปลว่าเขายอมช่วย จากนั้นเธอก็หงายหลังตกทะเลไปเลยจ้าพระเอกที่เรียกเธอแล้วเงียบ เขาจึงรีบว่ายน้ำไปช่วยเธอเลย จากนั้นเขาก็ทำ CPR และผายปอดเธออยู่นานกว่าเธอจะฟื้น พอนางเอกฟื้นเธอก็ยิ้มเลย ที่พระเอกยอมช่วยเธอแล้ว วันต่อมาพระเอกก็ขับรถไปชนท้ายรถประธานจางเลย จากนั้นเขาก็รีบไปขอโทษ แต่ประธานจางบอกไม่เป็นไรคนกันเอง แล้วเขาก็ถามพระเอกว่าแผนไซเบอร์เริ่มแล้วหรอ พระเอกบอกน่าจะยังไม่เริ่มมั้งผมไม่เห็นได้ยินข่าวนี้มาก่อนเลย ประธานจางที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกว่าประธานเซี่ยหลอกเขาละ เขาเลยสั่งให้ผู้ช่วยหยุดโอนเงินก่อน จากนั้นประธานจางก็โทรไปบอกประธานเซี่ยให้เร่งโครงการไซเบอร์ซะ ประธานเซี่ยจึงต้องจำใจเรียกนางเอกมา แล้วให้เธอร่วมงานกับโครงการไซเบอร์ของตระกูลจิ้น นางเอกบอกพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะ หนูจะไม่ให้ใครรู้ว่าเราเป็นพ่อลูกกัน วันต่อมาคุณอาเจ้าของทุนที่ส่งนางเอกไปเรียนก็นัดเธอมาเจอ พอนางเอกมาถึงร้าน แล้วเห็นว่าคุณอาคนนั้นคือพระเอก เธอจึงถามเขาว่า คุณก็ไม่แก่นี่ แต่ทำไมคุณถึงต้องให้ฉันเรียกคุณว่าคุณอา พระเอกบอกกับคุณเรียกผมว่าอาก่อนน่ะ ผมเลยไม่ได้ปฏิเสธไป นางเอกบอกงั้นฉันขอให้งานในอนาคตของเราราบรื่นนะคะ พระเอกก็ขอถามนางเอกว่า ตอนนี้เธอทำอะไรอยู่กันแน่ เธอบอกฉันได้ไหมอ่ะ ฉันเป็นห่วงเธอมากนะ นางเอกเลยพาพระเอกมาที่บ้าน เพื่อมาดูแผนการของเธอ และบอกว่าน้องชายฉันจมน้ำเสียชีวิตตอน7 ขวบที่ริมทะเล ฉันไม่คิดว่านี่เป็นอุบัติเหตุ แต่เสียดายที่แม่ของฉันรับเงิน เรื่องนี้เลยจบไปแบบลวกๆ ตอนนี้ฉันทำได้แค่หาความจริงในตอนนั้นให้เจอ ขอโทษที่ทำให้คุณผิดหวังนะ แต่มีแค่วิธีการแก้แค้นคนพวกนี้เท่านั้น ชีวิตฉันถึงจะมีความหมาย พระเอกเห็นรูปเสี่ยวเซียน เขาก็บอกนางเอกว่าผมรู้จักเขา แล้วพระเอกก็เล่าว่าเมื่อ8 ปีก่อน เขาเห็นเด็กชายคนนึงเสียใจในวันเกิด เพราะตัวเองเป็นลูกนอกสมรส ซึ่งเขาก็เป็นลูกนอกสมรสเหมือนกัน เขาเลยซื้อน้ำไปปลอบใจเสี่ยวเซียน จากนั้นเขาก็พาเสี่ยวเซียนไปขี่รถเล่น ต่อมาไม่นานจังหวะที่เขาวิ่งไปซื้อน้ำ ก็มีคนตะโกนว่ามีเด็กจมน้ำ เขาจึงรีบวิ่งไปช่วยชีวิตเสี่ยวเซียนเลย แต่มันก็ไม่ได้ผล นางเอกถามเสี่ยวเซียนจมน้ำจริงหรอ พระเอกบอกใช่ นางเอกบอกเป็นไปไม่ได้ย่ะ เสี่ยวเซียนว่ายน้ำเก่งมากนะ พระเอกบอกแต่วันนั้นเขาหายใจเร็วมาก ถ้าว่ายน้ำเป็นจริงไม่หายใจแบบนั้นหรอก นางเอกบอกงั้นต้องเกิดอะไรกับเสี่ยวเซียนแน่ พระเอกบอกงั้นฉันจะช่วยเธอสืบเรื่องเสี่ยวเซียนด้วย เพราะเสี่ยวเซียน ผมถึงได้ตั้งทีมอาสาสมัครกู้ภัยริมทะเล เพราะผมไม่อยากให้ใครจากไปเหมือนเขาอีก ทางด้านซินนีพอเธอทราบข่าวว่าโครงการไซเบอร์นางเอกเป็นคนทำ เธอก็รีบมาหาเรื่องเย่เลยเลย แถมยังทำลายถังบ่มไวน์ของเย่เลยอีกด้วย เย่เลยที่ไม่พอใจก็ตะคอกบอกให้เธอไสหัวออกไปซะ จากนั้นเย่เลยก็มาบอกพ่อว่า เขาขอถอนหมั้นกับซินนีนะ แต่พ่อบอกไม่ได้ งานหมั้นต้องยังคงดำเนินต่อไป เพื่อธุรกิจของเรา เช้าวันต่อมา วันนี้เป็นวันที่ซินนีไปเริ่มงานวันแรก ผู้ช่วยก็รีบมาแจ้งเธอเลยว่า เย่เลยสั่งดอกไม้มาที่หมิงหลันแต่เช้า น่าจะเอามาให้คุณนะ ซินนีก็เชิดเลย สงสัยเขาคงรู้ว่าฉันจะไปทำงานที่บริษัทเป็นวันแรก แต่ไม่ใช่จ้า ช่อดอกไม้ช่อนั้นเป็นของนางเอก ซินนีที่เห็นก็แอบแค้นหน่อยๆ เธอจึงเข้ามาหาเรื่องนางเอกในห้องทำงาน แถมยังปัดช่อดอกไม้บนโต๊ะทิ้งด้วย ต่อมาซินนีที่เห็นเย่เลยเดินเมินเธอ เธอจึงเดินไปเรียกเขา เย่เลยบอกโปรเจกต์สำคัญอย่างไซเบอร์ เหมือนว่าเด็กฝึกงานจะไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมนะ จากนั้นนางเอกก็หันมายิ้มเยาะเย้ยให้ซินนี แล้วเธอก็เดินเข้าห้องประชุมไปเลย ทำให้ซินนีโกรธมาก เธอจึงจ้างคนขับรถไปชนนางเอกซะ แต่จังหวะนั้นพระเอกก็มาพอดี เขาเลยรีบดึงนางเอกหลบ นางเอกบอกฉันประเมินซินนีต่ำไปจริงๆ พระเอกบอกเดี๋ยวผมจะหาคนมาช่วยคุณรวบรวมหลักฐานเล็กน้อยที่พวกซินนีทำนะ นางเอกบอกฉันเริ่มจะทนเธอไม่ไหวละ วันต่อมาพอนางเอกมาถึงที่ทำงาน เย่เลยก็ส่งข้อความมาชวนเธอไปดูนิทรรศการด้วยกัน นางเอกที่รู้สึกว่าเย่เลยน่าจะเริ่มชอบเธอแล้ว เย็นนั้นเธอจึงไปหาเขาที่รถ และตัดสินใจเอาสมุดสีน้ำตาลให้เขาอ่าน เพื่อให้เขารู้จุดประสงค์ที่เธอเข้าใกล้เขา ระหว่างนั้นซินนีก็แอบตามมาดูทั้งคู่ด้วย พอเธอเห็นทั้งสองคนขึ้นไปคุยกันบนรถ ซินนีก็สงสัยมากว่าพวกเขาจะไปพูดอะไรกันนะ นางเอกบอกเย่เลยว่า ที่ฉันเข้าใกล้คุณ ฉันทำเพื่อเอาแผนไซเบอร์มาให้ได้ ขอโทษคุณด้วยนะ เย่เลยถามในเมื่อคุณรับรักผมไม่ได้ ทำไมต้องทำให้ผมรู้สึกดีด้วย นางเอกบอกฉันไม่คิดว่าผลลัพธ์มันจะเป็นแบบนี้ เย่เลยที่ไม่พอใจก็บีบแตรรถเสียงดังมาก ทำให้ซินนีที่ได้ยินตกใจเลย ทำไมเย่เลยถึงได้โมโหขนาดนี้นะ หรือว่าเขาจะรู้เรื่องที่เธอจ้างคนขับรถไปชนนางเอกแล้ว วันต่อมาหลินเคอก็ได้เอาแบบชุดมาให้ซินนีดู ซินนีบอกฉันขอชุดที่ไม่เหมือนใครย่ะหลินเคอเลยเปิดชุดสีฟ้าให้เธอดู แม้ซินนีจะรู้ว่าตัวเองไม่เหมาะกับสีฟ้า แต่ถ้ามันเป็นชุดที่ไม่เหมือนใคร เธอก็ยอมใส่นะคะ เธอจึงบอกหลินเคอว่าฉันเอาชุดนี้ หลินเคอก็รีบถ่ายให้นางเอกดูเลยว่าซินนีเลือกชุดนี้นะ นางเอกที่เห็นเธอก็ไม่รู้จะไปเอาผ้าสีฟ้าที่ไหน เธอเลยขอผ้าม่านจากเรือพระเอกไปทำชุดหน่อยละกัน และแล้วก็ถึงวันงานเลี้ยงการกุศลของตระกูลจิ้น พอซินนีเข้ามาในงาน ชุดของเธอก็สะกดสายตาของทุกคนมาก จนกระทั่งนางเอกเดินลงมาจากบันได เธอมาด้วยชุดสีฟ้าสุดสวยเหมือนกัน ซึ่งทุกคนที่มาในงานก็ต่างมีความคิดเห็นเดียวกันว่า ชุดที่นางเอกใส่สวยกว่าซินนีอีก ทำให้ซินนีไม่พอใจมาก ต่อมานางเอกก็เดินมาเจอกับผอ.ฟางตาเฒ่าหัวงูนี่เอง เขาบอกนางเอกว่าวันนี้คุณสวยจังนะ แล้วก็พูดทำนองอ้างบุญคุณว่า ที่นางเอกอยู่ที่หมิงหลันได้ก็เพราะพึ่งเขา นางเอกก็รู้แหละว่าเขาหวังในตัวเธอ เธอจึงบอกให้เขาไปรอที่ห้องพัก VIP หมายเลข1นะ จากนั้นนางเอกก็มาหาของกิน แต่เธอก็ถูกซินนีต่อว่าว่าหน้าไม่อาย เธอจงใจใส่ชุดเหมือนฉันหรอ นางเอกบอกใช่ แล้วจะทำไมอ่ะ ซินนีที่ไม่พอใจก็กระชากชุดนางเอกเลย นางเอกก็เล่นละครเรียกร้องความสงสารจากคนอื่น แถมเธอยังยั่วโมโหซินนีด้วย ระหว่างนั้นพระเอกที่มาเห็นก็มาช่วยนางเอกไว้ ซินนีก็จะสาดเหล้าใส่นางเอก แต่พระเอกได้เอาตัวเขาบังไว้ซะก่อน ส่วนนางเอกเอาเหล้าสาดใส่หน้าซินนีไปเต็มๆ ช็อตนี้นางเอกสะใจมากที่เธอได้แก้แค้นซินนีสักที แล้วเธอก็เดินยิ้มออกมากับพระเอกเลย ส่วนเย่เลยที่เห็นซินนีอาละวาด เขาก็พาเธอมาส่งที่ห้อง เพื่อให้เธอสงบสติอารมณ์ ซึ่งห้องห้องนั้นมันเป็นห้องที่ผอ.ฟางอยู่จ้า พอเขาเห็นซินนีเข้ามา เขาก็คิดว่าเป็นนางเอก เขาเลยทำไม่ดีมีร้ายเธอ ซินนีที่ไม่ยอมก็พยายามร้องให้คนช่วย จนคนแห่มาดูหน้าห้องเต็มไปหมด จังหวะนั้นผู้ช่วยก็มาพอดี พอเธอเปิดประตูมาปุ๊บ ซินนีก็กำลังถูกผอ.ฟางลวนลามเลย พวกคนที่มาดูก็ต่างถ่ายรูปเก็บไว้ ทำให้ซินนีสติหลุดเลย เพราะเธออายคนมากจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ทางด้านนางเอกคืนนี้เธอก็ happy มากที่แผนของเธอสำเร็จ พระเอกเลยชวนเธอดื่มฉลองกัน นางเอกบอกฉันไม่อยากดื่มอ่ะฉันอยากทำอย่างอื่นมากกว่า แล้วเธอก็ดึงพระเอกมาจูบเลย พระเอกก็อดใจไม่ไหวสิคะแบบนี้ ในเมื่อนางเอกเปิดมาก่อน งั้นเขาก็ต้องสนองเธอสักหน่อย และทั้งคู่ก็ตกเป็นของกันและกัน ทางด้านผู้ช่วยซินนี ผู้จัดการก็บอกเธอว่า พรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ พร้อมกับให้เงินเธอไปจำนวนหนึ่ง ผู้ช่วยที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมาก เพราะเธอก็ไม่ได้อยากอยู่อยู่แล้ว ทางด้านเยี่ยนเลยเขาก็บอกพ่อว่า เขาขอไม่มั่นกับซินนีนะ แต่พ่อบอกไม่ได้แกต้องมั่น ถ้าแกไม่มั่นก็ออกจากตระกูลจิ้นไปได้เลย วันต่อมานางเอกก็บอกพระเอกว่า ตู้หลันกลับมาแล้วนะ เธอไม่ใช่คนที่รับมือได้ง่ายๆ วันที่เสี่ยวเสวียนเกิดเรื่อง คุณยังนึกอะไรออกอีกไหม พระเอกบอกผมจำได้ว่าวันนั้น ตู้หลันลงทุนจัดงานวันเกิดให้เสี่ยวเสวียนแบบใหญ่โตมาก แม้แต่ของขวัญของแขกก็ยังเป็นเค้กลาโด นางเอกบอกเอกลักษณ์ของเค้กลาโด คือถั่วผสมชีสนี่ พระเอกถามแล้วเสี่ยวเสวียนรู้ไหมว่าตัวเองแพ้ถั่ว นางเอกบอกรู้ จากนั้นทั้งคู่ก็ไปสอบถามที่ร้านลาโดเลย ร้านบอกตอนนั้นลูกค้าบอกว่า กังวลว่าไม่ใช่ทุกคนจะชอบถั่ว ดังนั้นเขาจึงให้พวกเราบดถั่วเป็นผงละเอียด และยังต้องพยายามปิดกลิ่นของถั่วด้วย พระเอกถามแล้วมีบันทึกการจองตอนนั้นไหม ว่าใครเป็นคนสั่งเค้ก ร้านบอกต้องขอโทษด้วย เพราะมันก็นานมาแล้ว นางเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็เสียใจมาก หลักฐานอยู่ตรงหน้าแต่ก็เอาผิดคนพวกนั้นไม่ได้ พระเอกเลยกอดปลอบใจเธอและบอกว่า เขาจะรีบคิดหาวิธีนะ วันต่อมาพอนางเอกมาถึงหมิงหลาน ทุกคนก็โดนไล่ออกกันเกือบหมด รวมถึงเธอด้วย นางเอกจึงรีบโทรบอกพระเอกเลย ว่าตู้หลันลงมือแล้วนะ ระหว่างนั้นรปภ.ก็บอกนางเอกว่า เราเจอข้อมูลบางอย่างในคอมของคุณ เกรงว่าคุณจะยังออกไปไม่ได้ จากนั้นรปภ.ก็คุมตัวนางเอกไปที่ห้องประชุม แถมยังยึดโทรศัพท์นางเอกด้วยนะ แต่ดีนะที่นางเอกสลับโทรศัพท์กับหลินเคอตอนอยู่ในลิฟต์ พอเข้ามาในห้องประชุม ตู้หลันก็หาว่านางเอกยักยอกเงินบริษัท นางเอกก็พยายามอธิบายว่าไม่ใช่เธอ แต่ทุกคนก็ไม่ฟัง เพราะพวกเขาต้องการบีบให้เธอยอมรับว่าเธอยักยอกเงิน นางเอกบอกถ้าไม่เชื่อก็แจ้งตำรวจได้เลย ระหว่างนั้นหลินเคอก็เอากาแฟมาให้ทุกคน โดยเธอทำสัญลักษณ์ไว้ที่แก้วนางเอกว่าให้ไปที่ห้องน้ำ นางเอกจึงรีบไป ซึ่งพระเอกเขาได้เอาแฟลชไดรฟ์มาให้เธอ ในนี้มีหลักฐานเกือบหมดทุกอย่าง นางเอกที่ได้รับก็รีบไปที่ห้องประชุมทันที ตู้หลันบอกนักข่าวมาถึงแล้ว หลินเคอลงไปรับหน่อย นางเอกบอกนักข่าวมาก็ดีเหมือนกัน จะได้รู้ว่าใครยักยอกเงิน พร้อมกับโชว์แฟลชไดรฟ์ให้ทุกคนดู ตู้หลันที่กลัวก็ไล่ทุกคนออกไปให้หมดเลยจ้า จากนั้นเขาก็ถามนางเอกว่าต้องการอะไร นางเอกบอกฉันอยากกลับมาทำงานที่มิงหลันอย่างเปิดเผย ตู้หลันก็ยอมนะคะ จากนั้นตู้หลันก็มาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่า นางเอกเป็นลูกอีกคนของเธอกับประธานเซี่ย ต่อไปนางเอกจะเป็นผู้รับผิดชอบโครงการหลักของไซเบอร์ ขอให้ทุกคนมั่นใจในตัวเธอด้วย ในตอนกลางคืน พอเย่เลยรู้ข่าวว่านางเอกเป็นลูกอีกคนของประธานเซี่ย เขาก็รีบมารับเธอเลย เขาต้องการจะจีบเธออีกครั้ง เพราะเธอเป็นลูกของประธานเซี่ย งั้นเขาก็สามารถมั่นกับเธอได้ แต่นางเอกบอกว่าฉันไม่ได้ชอบนาย ฉันเห็นนายเป็นแค่เพื่อนคนหนึ่งเท่านั้น แล้วเธอก็เดินจากไปเลย ระหว่างนั้นแม่ก็มาขอเงินนางเอกอีกแล้ว แต่นางเอกไม่ให้ เธอบอกให้แม่ไปหาตู้หลันเลย ก่อนเจอตู้หลันแม่ก็มาเห็นภาพที่ประธานเซี่ยกำลังเล่นสนุกอยู่กับแม่บ้าน แม่เลยถ่ายคลิปเก็บไว้ แล้วเอามาให้ตู้หลันดู ทำให้ตู้หลันโกรธประธานเซี่ยมาก วันต่อมาพระเอกก็มาส่งนางเอกที่สโมสรแห่งหนึ่ง เพราะวันนี้นางเอกต้องมาคุยงานกับประธานลี พระเอกเลยบอกให้นางเอกระวังตัวด้วย พอนางเอกเข้ามาในสโมสร ประธานลีก็ให้เธอดื่มก่อนเลย จากนั้นเขาก็ทำเป็นอ่านแผนงาน เพื่อรอให้นางเอกหมดสติ แล้วเขาก็ให้ลูกน้องจับนางเอกมาถ่ายแบบเซ็กซี่ ระหว่างนั้นซินนีที่เข้าไปเห็นก็ขอถ่ายรูปแบล็กเมล์นางเอกด้วย แต่ประธานหลี่ได้ตีหัวเธอ จากนั้นเขาก็ให้ลูกน้องจับซินนีไปถ่ายแบบคู่กับนางเอก ทางด้านพระเอกเขาที่เห็นนางเอกขึ้นไปนานแล้ว แถมเย่เลยยังรีบวิ่งหน้าตั้งเข้าไปในสโมสรด้วย เขาก็คิดว่าต้องเกิดเรื่องไม่ดีแน่ๆ เขาจึงรีบไปช่วยนางเอกเลย แถมพระเอกยังถอดเมมจากกล้องมาทำลายด้วยนะ จากนั้นพระเอกก็พานางเอกมานอนพัก แล้วเขาก็ไปดักรอทำร้ายประธานหลี่เลย ให้มันรู้ซะบ้างว่านางเอกเป็นแฟนใคร จะได้ไม่ต้องมายุ่งอีก ทางด้านซินนีพอเธอได้สติ เธอก็ตกใจกับเหตุการณ์เมื่อคืนมาก แม่ก็มาสอนเธอว่า สิ่งเดียวที่จะมัดผู้ชายได้คือการท้อง ซินนีเลยจ้างคนไปมอมเหล้าเยี่ยเลย จากนั้นเธอก็พาเยี่ยเลยมาทำเรื่องสนุกกันบนเตียง พอเยี่ยเลยรู้ตัวอีกทีก็คือเขามีอะไรกับซินนีไปแล้ว ทางด้านตู้หลันเธอที่ทราบว่าผลตรวจร่างกายของประธานเซี่ยแย่ แล้วหมอเตือนว่าห้ามเขากินเหล้าเยอะ ตู้หลันจึงมาจ้างแม่บ้านให้ไปดื่มเป็นเพื่อนประธานเซี่ยเลย ยิ่งดื่มเยอะยิ่งดี แม่บ้านก็จัดให้นะคะ วันต่อมาตู้หลันก็พาซินนีมาหาประธานจิ้น เพื่อบอกว่าตอนนี้ซินนีท้องลูกของเย่เลยนะ ประธานจิ้นบอกนี่เป็นข่าวดีมาก งั้นก็ให้เย่เลยกับซินนีจดทะเบียนสมรสกันไปเลย ตู้หลันบอกดีเลยค่ะ หลายวันต่อมาวันนี้เป็นงานเลี้ยงวันเกิดของประธานจิ้น และก็เป็นวันที่ซินนีกับเย่เลยจดทะเบียนสมรสกันด้วย พระเอกก็พานางเอกมาแนะนำตัวให้ประธานจิ้นรู้จักว่านางเอกเป็นแฟนของเขานะ ประธานจิ้นบอกดีๆ ส่วนซินนีที่ได้ยินก็ไม่พอใจมาก ที่นางเอกจะมาเป็นอาสะใภ้เธอจึงรีบมาฟ้องแม่เลย ตู้หลันก็ช่วยลูกจัดการนะคะ โดยการให้แม่นางเอกมาป่วนในงาน นางเอกจะได้อายคน และประธานจิ้นจะได้ไม่พอใจเธอด้วย นางเอกที่เห็นท่าไม่ได้การ เธอจึงพาแม่ออกไปนอกงาน และโอนเงินให้แม่ไปจำนวนหนึ่ง แม่จะได้กลับไปสักที ต่อมาพระเอกก็มาบอกข่าวดีกับนางเอกว่า หาคนที่จองเค้กตอนนั้นเจอแล้วนะ เขาชื่อจางซุนตี้ เป็นแม่บ้านคนเก่าของตระกูลเซี่ย ตอนนี้เธอกับลูกย้ายไปอยู่ที่เว่นหนาน นางเอกกับพระเอกจึงรีบไปหาจางซุนตี้เลย แต่จางซุนตี้บอกพวกคุณจำคนผิดแล้ว แล้วเขาก็รีบเข้าบ้านไป นางเอกกับพระเอกที่ไม่รู้จะทำยังไง วันต่อมาเธอจึงมาที่บ้านจางซุนตี้ใหม่ และรอบนี้เธอก็เห็นว่าจางซุนตี้ขุดเอาเงินลูกสาวไปให้ลูกชายที่ติดหนี้ นางเอกจึงถ่ายรูปเก็บไว้ แล้วเอาไปให้ลูกสาวจางซุนตี้ดูทำให้ลูกสาวจางซุนตี้ไม่พอใจมากที่แม่เป็นแบบนี้ เธอเลยมายกข้าวของที่เธอซื้อกลับไปหมดเลย จากนั้นวันต่อมานางเอกเอาโปสเตอร์ตู้หลันไปแปะที่กำแพง เพื่อให้จางซุนตี้เห็น และไปขอเงินกับตู้หลัน ต่อมาพอนางเอกกลับมาบ้าน แล้วเห็นข้าวของกระจัดกระจายพร้อมกับคอมเซลเซียนหายไป เธอก็บอกกับพระเอกว่าในคอมนั้นมันมีหลักฐานหมดเลย พระเอกบอกแจ้งความเธอ ระหว่างนั้นหลินเคอก็โทรบอกนางเอกว่า ตอนนี้ตู้หลันโยนของของเธอออกไปนอกบริษัทหมดเลย มันเกิดอะไรขึ้นหรอ นางเอกที่ทราบข่าวจึงรีบไปบริษัทเลย ตู้หลันบอกฉันจ่ายเงินแม่เธอ100,000 ปัญหาทุกอย่างก็แก้ไขได้แล้ว คืนนั้นนางเอกที่ไม่รู้ว่าคอมเธออยู่ไหน เธอจึงโทรแจ้งตำรวจเลยว่ามีคนเข้ามาขโมยของในบ้าน พอตำรวจสืบแล้วพบว่าเป็นแม่ แม่ก็มาตามด่านางเอกเลย ว่ากล้าแจ้งความจับฉันหรอ พร้อมกับลงไม้ลงมือทำร้ายร่างกายนางเอก นางเอกที่สุดจะทน เธอเลยยอมตัดแม่ตัดลูกไปเลย จากนั้นเธอก็มาดื่มฉลองกับพระเอก เพราะทั้งสองคนไร้บ้านเหมือนกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ประธานจิ้นเขาได้สั่งให้พระเอกเลิกคบกับนางเอก แต่พระเอกเขาไม่เลิก เขาเลยยอมออกจากตระกูลจิ้น วันต่อมาจางซุนตี้ก็มาขอเงินตู้หลันที่บ้าน ตู้หลันเลยให้เงินเขาไปก้อนหนึ่ง พร้อมกับกำชับว่าอย่ามาเจอกันอีก หลายวันต่อมาจางซุนตี้ก็มาขอเงินตู้หลันอีกแล้ว ตู้หลันก็ให้นะคะ แต่รอบนี้เขาชักจะไม่พอใจจางซุนตี้ละ ในตอนกลางคืน ซินนีก็พยายามชวนเย่เลยคุยถึงเรื่องแต่งงาน แต่เย่เลยเขาไม่แต่ง ซินนีที่โมโหเลยบอกว่า ถ้านายไม่แต่งงาน ฉันจะเอาเรื่องที่พ่อนายยักยอกเงินบริษัทไปเผยแพร่ เย่เลยที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรเธอ เช้าวันต่อมาก็มีข่าวออกมาว่า ประธานจิ้นยักยอกเงินบริษัททำให้ประธานจิ้นอาการกำเริบ เย่เลยที่เห็นพ่ออาการไม่ค่อยดี เขาก็ด่าซินนีเลย เรื่องที่เธอไปปล่อยข่าวเท็จในเน็ต ต่อมาพระเอกที่ทราบข่าว เขาก็มาช่วยประธานจิ้นแก้ไขเรื่องงานในบริษัท ส่วนทางด้านซินนี เธอที่อยู่บ้านประธานจิ้นต่อไม่ได้แล้ว เธอเลยรีบขนของกลับ แต่ด้วยความรีบ เธอก็ดันพลาดท่าตกบันไดจนแท้งลูก ทางด้านนางเอกจางซุนตี้ก็ได้นัดให้เธอมาหา นางเอกก็คิดว่าเขาจะเอาหลักฐานมาให้ แต่พอเธอมาถึงจางซุนตี้ก็เอาหินทุบหัวเธอ เพราะนี่เป็นแผนการของตู้หลาน เขาจ้างให้จางซุนตี้ล่อนางเอกออกมาหาเขา จากนั้นเขาก็ให้เงินกับจางซุนตี้ จังหวะที่จางซุนตี้กำลังชมเชยกับเงินอยู่นั้น ตู้หลันก็ใช้หินทุบเธอไม่ยั้งจนเธอเสียชีวิต จากนั้นเขาก็เอาหินไปใส่ไว้ที่มือนางเอก ทำเหมือนว่านางเอกเป็นคนทำร้ายจางซุนตี้ยายแก่นี่มันฉลาดนะ แต่สุดท้ายมันก็หนีไม่พ้นตำรวจ ทางด้านซินนี ตอนนี้เธอก็อาละวาดในโรงพยาบาลแบบคนเสียสติ ระหว่างนั้นเย่เลยก็เอาหนังสือหย่ามาให้ซินนีเซ็น แต่ซินนีบอกฉันไม่เซ็น เย่เลยบอกงั้นคุณก็จ่ายค่าทนายเองนะ เพราะผมจะฟ้องคุณ ซินนีบอกฉันจะไปหาพ่อกับแม่ เย่เลยบอกพ่อคุณเสียไปแล้ว ส่วนแม่คุณก็ถูกจับเพราะไปฆ่าคน ตอนนี้คุณไม่เหลือใครแล้วนะ ซินนีที่ได้ยินแบบนั้นก็อาละวาดจนเป็นบ้าไปเลย ทางด้านนางเอกและพระเอกกันบ้าง คู่นี้เขาก็โชว์ความหวานกันอีกแล้ว เพราะตอนนี้นอกจากทั้งคู่จะเป็นแฟนกันแล้ว ทั้งคู่ยังได้มาทำงานด้วยกันแล้วจ้า ตอนนี้ทั้งคู่ดูมีความสุขกันมากอะและเรื่องราวก็จบลงอย่าง happy ending เรื่องก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หากเรื่องราวผิดพลาดประการใด แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ หากทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ